สวัสดีครับ พ่อลุงแม่ป้า มื้อนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ได้ฤกษ์งามยามดี มาเกี่ยวข้าว นี่มาคนเดียว น้องเบิ่งลาวบ่ได้มา ลาวไปเฮ็ดงานก็เลยมาเกี่ยวผู้เดียว ฝากพี่ฝากน้อง ขอจงขอใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวผู้เดียวครับผม สงสัยจะเกี่ยวผู้เดียวบ่แล้วดอก กันพ่อลุงแม่ป้าเอ้ย สงสัยจะต้องได้ต้องหาตัวซอย บ่ไหว เพราะว่าข้าวมันหลาย สิมาเกี่ยวงอๆๆ ผู้เดียวคือสิบ่แล้ว ต้องหาตัวซอยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวซอยก่อน เบิ่งข้าวรถหลายก็รอ พุ้นน่ะ งอกๆ อยู่ ถามพ่อหมอกัน พ่อหมอเฮ็ดหยัง
โอ้ เกี่ยวข้าว โอ้ เกี่ยวข้าวออกจากนั่นครับ
โอ้ ละวันหาปลาขอน นึกว่าลาวหาปลาขอน ที่แท้ลาวอันเกี่ยวข้าวออกพะนะ
ร่องน้ำ
เกี่ยวข้าวออกจากร่องน้ำพุ้น มันเป็นโศก นึกว่าลาวหาอันปลาขอน เห็นลาว
มีอยู่นะครับ แต่ว่า
เกี่ยวข้าวจักไร่มื้อนี้พ่อหมอ 10 ไร่บ่คือ
ได้ 10 ไร่นี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วแล้ว อ๋อ แปลงร่องเดียวนี่
คาดว่าน่าจะแล้วอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้ว
เกี่ยวอันมือบ่ไหวก็เลยหาตัวซอย
ไปเด้อครับ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องทางไกลสนใจ
ซอยกันมื้อแลงเนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ย
ตากข้าวซอยกันเด้อว่าติ
ครับ แล้ว มาตากข้าวซอย
คันบ่ซั่นก็มาหาปลาขอนซอยกันเนาะนี่
มาเอาปลาขอนซอยกันเนี่ย
บ่อนตามๆ อยู่ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเออ นี่แหละครับ คืออันตัวซอยของมื้อนี้ครับ เครื่องเกี่ยวข้าว เพราะว่าเกี่ยวข้าวผู้เดียวบ่แล้ว ต้องหาตัวซอย โอ้ย ผู้อยู่ไกล พ่อใหญ่หมอ อันพุ้นแม่ใหญ่ลัก นาแปลงใหญ่ต้องใส่ตัวซอย คันซั่นบ่แล้วแท้ๆ ครับผม เกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ใช้เครื่องทุ่นแรง คนเกี่ยวบ่ไหวก็เลยต้องใช้รถเกี่ยว ขอบคุณเจ้าของรถไถ ขอบคุณคูโบต้ามาซอยงานมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าหั่นล่ะ ฝากพ่อลุงแม่ป้าคือเก่าเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พอเป็นแรงกำลังใจให้อ้ายต่อยกับน้องผึ้งเฮ็ดคลิปใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้อยู่ป่าข้าวนี่แหละเนาะ อย่าลืมล่ะ เบิ่งแล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ อ้ายต่อยกับน้องผึ้งก็บ๊ายบายก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ